ฤาษีเก้าตน บุรุษฤาษีเก้าตน ดูก่อนอัมพทะ เธอก็เช่นนั้นเหมือนกันบรรดาฤาษีผู้เป็นบุพา บุรพาจารย์ ของพวก พราหมณ์คือฤาษี อัฏฐกะ ฤาษี วามกะฤาษีวามเทวะ ฤาษีเวส มิ มิตระ ฤาษียมะ ตักขีฤาษีอังคีรสะ ฤาษีภารทวาชะฤาษีวาเสถะฤาษีกัสสปะฤาษีพคุ ซึ่งเป็นผู้ผูกมนต์บอกมนต์ในปัจจุบันนี้ พวกพราหมณ์ขับตาม กล่าวตาม ซึ่งบทมนต์ของเก่านี้ ที่ท่านขับแล้วบอกแล้วรวบรวมไว้แล้ว กล่าวได้ถูกต้องบอกได้ถูกต้องตาม ที่ท่านกล่าวไว้บอกไว้ เพียงคิดว่าเรากับอาจารย์เรียนมนต์ของท่านเหล่านั้นเราจะเป็นฤาษีหรือปฏิบัติเพื่อเป็นฤาษีได้ดังนี้นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอัมพทะ เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉนเธอจะฟังพราหมณ์ผู้แก่ ผู้เฒ่า ผู้เป็นอาจารย์ และเป็นอาจารย์ เล่ากันมาว่าอย่างไรบรรดาฤาษีผู้เป็น บูรพาจารย์ของพวกพราหมณ์คือฤาษีอัฏฐะ ฤาษีวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวส เวสา เวสสามิตร ฤาษียมะตักขีฤาษีอัสคีรสะ ฤาษีวาภารทวาชะฤาษีวาเสถะฤาษีกัสสปะฤาษีพคุ ซึ่งเป็นผู้ผูกมนต์บอกมนต์ใน ปัจจุบันนี้พวกพราหมณ์ขับตามกล่าวตามซึ่งเป็นบทของเก่าที่ท่านขับแล้วบอกแล้วรวบรวมไว้แล้ว กล่าวได้ถูกต้องบอกได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้บอกไว้ฤาษีนั้น อาบน้ำทาตัวเรียบร้อยแต่งผมแต่งหนวด สวมพวงมาลัย และเครื่องอาภรณ์นุ่งผ้าขาว อิ่มเอิบพรั่งพร้อมบำเลออยู่ด้วยกามคุณห้าเหมือนเธอกับอาจารย์ในบัดนี้ หรือไม่ ไม่เห็นพระโคดมผู้เจริญละถึง ดูก่อนอัมพทะเธอจะสำคัญ ความข้อนี้เป็นไฉนฤาษีเหล่านั้นบริโภคข้าวสาลีที่เก็บไว้ ดูก่อนอัมพทะเธอเธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ฤาษีเหล่านั้นบริโภคข้าวสาลีที่เก็บ กากแล้ว มีแกง และกับหลายอย่างเหมือนเธอกับอาจารย์ในบัดนี้หรือไม่ ไม่เหมือนพระโคดมผู้เจริญละถึง ดูก่อนอัมพทะฤาษีเหล่านั้นบำเรออยู่ ด้วยเหล่านารี ผู้มีร่างกระชดกระช้อยเหมือนเธอกับอาจารย์ในบัดนี้หรือไม่ ไม่เหมือนพระโคดมผู้เจริญละถึง ดูก่อนอัมพทะ ละถึง ฤาษีเหล่านั้นใช้รถ เทียมม้าหางตัด แทงด้วยประตัก ด้ามยาวเหมือนเธอกับอาจารย์ในบัดนี้หรือไม่ไม่เหมือนพระโคดมผู้เจริญละถึง ฤาษีเหล่านั้นใช้บุรุษขัดกระบี่ ให้รักษาเชิงเทียนในนคร ที่มีคูล้อมรอบ ลงลิ่มเหมือนเธอกับอาจารย์ในบัดนี้หรือไม่ไม่เหมือนพระโคดมผู้ผู้เจริญละถึง ดูก่อนอัมพทะเธอกับอาจารย์ไม่ได้เป็นฤาษีเลยทั้งไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเป็นฤาษีด้วยประการฉะนี้แล ดูก่อนอัมพทะ ผู้ใด มีความเคลือบแคลงสงสัยในเราผู้นั้น จงถามเราด้วยปัญญา เราจะชำระให้ ด้วยการพยากรณ์ หัวข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค ออกจากวิหารจงกรมแล้ว แม้อัมพัทธมานพก็ออกจากวิหารเดินจงกรมแล้วขณะที่อัมพัทธมานพ เดินจงกรมตามพระผู้มีพระภาคอยู่นั้น ได้พิจารณาดูมหาปุริ ลักษณะสามสิบสองประการ ในกายของพระผู้มีพระภาค ก็ได้เห็นมหาปุริลักษณะสามสิบสองประการโดยมาก เว้นอยู่สองประการคือ พระคุยหะเลนอยู่ในฝักหนึ่งพระชิวหาใหญ่หนึ่ง ยังจักเคลือบแคลงสงสัยไม่เชื่อไม่เลื่อมใสอยู่ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงดำริว่าอัมพัทธมานพ นี้เห็นมหา ปุริลักษณะสามสิบสองประการของเราโดยมากเว้นสองประการคือคุยหะ เล่นอยู่ในฝักหนึ่ง ชิวหาใหญ่หนึ่งยังเคลือบแคลงสงสัยไม่เชื่อไม่เลื่อมใสอยู่ ทันใดนั้น จึงบันดาล อิทธาภิสังขาร ให้อัมพัทธะเห็น ได้เห็นพระคุยหะเล้นอยู่ในฝัก และแลบ และส่งแลบพระชิวหา สอดเข้าช่อง สอดเข้าช่องพระพระกันทั้งสอง กลับไปกลับมาสอดเข้า ช่องพระนาสิกสองข้างอ้าว กลับไปกลับมา แผ่ปิดจน ไม่น่าใช่ละมั้งเนี่ย แผ่ปิดจนมิดมณฑล พระนาอะไรนะ นราช หัวข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งนั้น อัมพัทธมานพคิดว่าพระสมณโคดมประกอบด้วยมหาปุริ ลักษณะสามสิบสองประการบริบูรณ์ไม่บกพร่องดังนั้นแล้ว จึงได้ทรงลาทรงทูลลา ผู้พระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอ ลาไปณบัดนี้ข้าพเจ้ามีกิจมากมีธุระมาก ดูก่อนอภัทะเจอ เธอจงสำคัญการ อันควรบัดนี้แล้วอภัทะก็ลุก จากม้ากลับไป หัวข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสมัยนั้น พราหมณ์ โปกะคะรสาติ ลุก ออกมานั่งคอยรับ อัมพัทธมานพณ อารามของตนพร้อมด้วยพราหมณ์หมู่ใหญ่ฝ่ายอัมพัทธ มานพขับรถ ไปอารามของตนจนสุดทางที่รถ ไปได้ แล้วลงไปหาพราหมณ์ โปกะคะรสาติ ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พราหมณ์โปคะรสสาติถามว่าพ่ออัมพัทธะพ่อได้เห็นพระโคดมผู้เจริญ นั้นแล้วหรือ ได้เห็นแล้วท่านก็กิตติศัพท์ของทัพของท่านพระโคดมพระองค์นั้น ขจรไปตามจริงนั้น ไม่เป็นอย่างอื่นหรือ พระโคดมพระองค์นั้น ทรงคุณ เช่นนั้นจริง ไม่เป็นอย่างอื่นหรือ กิตติศัพท์ของพระโคดมนั้นเป็นที่ขจรไปตาม นั้นไม่เป็นอย่างอื่นเลย ท่านพระโคดมพระองค์นั้น ทรงคุณเช่นนั้นจริงไม่เป็นอย่างอื่นเลยและประกอบด้วยมหาปุริลักษณะสามสิบสองบริบูรณ์ไม่บกพร่อง พ่อได้สนทนาปราศัย ด้วยหรือไม่ได้สนทนาปราศัย ด้วยทีเดียว พ่อได้สนทนาปราศัยอย่างไรบ้างทันใดนั้น อัมพัทธมานพได้เล่าเรื่อง ท่าที่ตน สนทนาปราศัย กับพระผู้มีพระภาคให้พราหมณ์โปกะคะรสาติทุกประการ หัวข้อหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเมื่ออาภัทธมานพ กล่าวอย่างนี้พราหมณ์โป โปกะคะ โปคระสาติได้กล่าวว่าพุทโธเอ๋ยพ่อบัณฑิตของเราพุทโธเอ๋ย พ่อพระหูสูตรของเราพุทโธเอ๋ย พ่อทรงไตรวิชาของเรา ได้ยินว่า คนเบื้องหน้าแต่การ ตายเพราะกายแตก จะพึงเข้าถึง อบายทุคติวินิบาตนรกเสียเพราะท่านเป็น เพราะท่านเป็นผู้ ประพฤติประโยชน์เช่นนี้ เจ้าได้พูดกระทบกระเทียบพระโคดมอย่างนี้อย่างนี้แต่พระโคดมกลับยกเอา พวกเราขึ้นเป็น ตัวเปรียบเทียบอย่างนี้อย่างนี้พุทธเอ๋ย พ่อบัณฑิตของเราพุทธเอ๋ยพ่อพระหุสูตรของเราพุทโธเอ๋ย พ่อทรงไตรวิชาของเรา ได้ยินว่าคนเบื้องหน้าแต่การตายเพราะกายแตก จะพึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเสีย เพราะท่าน ผู้ประพฤติประโยชน์เช่นนี้ พราหมณ์โปกะคะรสาติโกรธ ขัดใจ เอาเท้า ปัด อัฐมะ อัมพัทธมานพให้ล้มลงแล้ว ใครจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เสีย ในขณะนั้นเทียว พวกพราหมณ์เหล่านั้นได้พูดห้ามว่าท่าน วันนี้เกินเวลาที่จะไปเฝ้าพระสมณโคดมเสียแล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปเถิดหัวข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครั้งนั้นพราหมณ์โปกะคะรสาติได้จัดแจง ของเคี้ยวของบริโภคอย่างประณีตในนิเวศของตนแล้วเอา เอาใส่รถ เมื่อคบเพลิงยังตามอยู่ ได้ออกจาก อุกะ กันทนครขับรถตรงไปยัง ราวป่าอิชานัง คารวัน ครั้นไปถึงสุดทางลง เดินเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับได้ปราศัยกับผู้ผู้กับพระผู้มีพระภาคครั้น ผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกัน ได้บ้างแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลถามข้าแต่พระองค์ผู้ ข้าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อัมพัทธมานพศิษย์ของข้าพระเจ้าได้มาที่นี่หรือ ได้มาพราหมณ์ พระองค์ได้สนทนาปราศัยอะไรอะไรกับเขา หรือไม่ได้สนทนาพราหมณ์พระองค์ได้สนทนาปราศัยกับเขาอย่างไรทันใดนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเล่า เท่าที่พระองค์ได้ สนทนาปราศัยกับอัมพัทธมานพ ให้พราหมณ์ โปกะคะรสาติทราบทุกประการหัวข้อหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเช่นนั้นแล้วพราหมณ์โปคะรสัต โปกะคะรสาติได้ทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อัมพัทธมานพนั้นคนโง่ได้โปรดอภัย ได้โปรด อดโทษให้เขาเถิด อัม อัมพัทธะ จงมีสุขเถิดพราหมณ์ ครั้งนั้นพราหมณ์ โปคะ โปกะโปกะคะรสาติได้พิจารณาดูมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการในกายของพระผู้มีพระภาค เขาได้เห็นมหา ปุริลักษณะสามสิบสอง โดยมากเว้นอยู่สองประการคือพระคุยหะ เล่นอยู่ในฝักหนึ่งพระชิวหาใหญ่หนึ่ง จึงยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่ไม่เชื่อไม่เลื่อมใสอยู่ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงดำริว่าพราหมณ์ โปกะคะรสาตินี้เห็นมหาปุริลักษณะสามสิบสองประการของเราโดยมากเว้นอยู่ สองประการคือคุยหะเร้นอยู่ในฝักหนึ่งชิวหาใหญ่หนึ่ง จึงยังเคลือบแคลงสงสัยไม่เชื่อไม่เลื่อมใสอยู่ทันใดนั้น จึงทรง บันดาลอิทธาภิสังขาระ ให้พราหมณ์ โปคะ โปกะคะรสาติได้เห็นพระคุยหะเล้นอยู่ในฝัก และทรงแลบพระชิวหาสอดเข้าไปในช่องพระกันทั้งสอง กลับไปกลับมาสอดช่อง พระนาสิกทั้งสองกลับไปกลับมา ปิด แผ่ปิดจนมิดมณฑล พระนรา ตะ พราหมณ์โปกะคะรสาติคิดว่าพระสมณโคดมประกอบด้วย มหาปุริลักษณะสามสิบสองประการบริบูรณ์ไม่บกพร่องดังนี้ แล้ว ทูลพระผู้มีพระภาคว่า ขอพระโคดมผู้เจริญทรงพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จักรับภัตตาหาร ในวันนี้พระผู้มีพระภาคทรงรับ นิมนต์ด้วยอาการนิ่งอยู่ พราหมณ์โปกะระ สาติกราบ ทูลทราบว่าพระผู้มีพระภาค ทรงรับนิมนต์แล้ว จึงทูล ภัตตการว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญได้เวลาแล้ว ภัตตาหารเสร็จแล้ว หัวข้อหนึ่งร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบหกครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรจีวรเสด็จไปยังนิเวศของป่าของพราหมณ์ โปกะคราครสาติพร้อมด้วยภิกษุ สงฆ์ ประทับนั่งบนอาสนะที่จัดถวาย พราหมณ์โปกคะรสาติ ได้อังคาสะพระผู้มีพระภาค ให้อิ่มหนำเพียงพอด้วยของเคี้ยว ของฉันอันปานีตด้วยมือของตน แม้พวกมานพ ก็ได้อังสาอังคาสะพระผู้พระภิกษุสงฆ์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จ วางพระหัตถ์จากบาตรแล้ว พราหมณ์โปกคะรสาติถืออาสนะต่ำ นั่งเฝ้าอยู่ณ ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคต้าพระผู้มีพระภาคได้ตรัสอนุ ปุพิกถาแก่พราหมณ์ โปคะระ โปคะระสาติคือ ทรงประกาศ ทรงประกาศทาน ทานกถาศีลกถา สังฆกถา โทษของโทษของกามที่ต่ำเศร้าหมองและอานิสงส์ของการออกจากกามเมื่อทรงทราบว่า พราหมณ์โปกคะรสาติ มีจิตคล่อง มีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตสูงมีจิตผ่องใสแล้ว จึงประกาศธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงยกขึ้นแสดง ด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค โปรดพราหมณ์โปคะ รสาติดวง ดวงตาเห็นธรรม อันปราศจากธุลีปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่พราหมณ์ โปกขรสาติว่า สิ่งใด สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาณที่นั่งนั้นแลเหมือนผ้าที่สะอาดปราศจากมลทิน ควร รับน้ำย้อมด้วยดีฉะนี้ พราหมณ์โปกสาติแสดงตนเป็นอุบาสก หัวข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลำดับนั้นพราหมณ์โปกขรสาติเห็นธรรมถึงธรรมรู้แจ้งธรรม อย่างทราบธรรมข้ามความสงสัย ปราศจากความเคลือบแคลง ถึงความแกล้วกล้าแล้ว ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นใน สัตถุสัตถุ ศาสนา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาษิตของท่านแจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายเหมือนเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุเห็นรูปดังดังนี้ฉันใดพระโคดมผู้เจริญทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ พร้อมทั้งบุตรภริยา บริษัทและอมาตย์ ขอถึงพระองค์ พระธรรมและภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระสมณโคดมผู้เจริญจงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอพระองค์ จงเสด็จเข้าไปสู่สกุล โปข รสาติเหมือนเข้ามาสู่สกุลแห่งอุบาสกอื่นๆในนคร อุกกกันทะ เหล่ามานพ มารวิกาในสกุล โปกะคระสาตินั้นจักไหว้จักรุกรับจัก จักถวายอาสนะ หรือน้ำจักเลื่อมใสในพระองค์ข้อนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ มานพ มานะ วิกาเหล่านั้นสิ้นกาลนาน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนมาดูก่อนพราหมณ์ ท่านกล่าวชอบ ดังนี้แลจบ อัมพัทละสูตรที่สาม